และอีกหนึ่งข่าวที่ช่วงนี้บ่อยเหลือเกินก็คือเรื่องของทุเรียน
ค่ะ
น่าจะเป็นฤดูกาลเป็นหน้ามันพอดีแต่ปรากฏล่าสุดที่จันทบุรีครับแม่ค้าทุเรียนคนหนึ่งปักหลักสู้กับชายฉกรรจ์นับสิบ
ค่ะ ค่ะ
หลังจากที่ชายฉกรรจ์นับสิบเนี่ยมารุมผัวตัวเองเรื่องของการซื้อทุเรียนตัดหน้ากันไปดูคลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ โอ้โหนี่ฮะผัวข้าใครอย่าแตะ
ค่ะ
เจ๊เมคนเดียวคุณผู้ชม
ค่ะ
เจอกับชายฉกรรจ์นับสิบนะฮะ
หนึ่งต่อสิบ
หนึ่งต่อสิบ
แล้วหนึ่งนี่ผู้หญิงนะ
เนี่ยแต่แต่ต้องให้ความเป็นธรรมนะว่า
เออ ค่ะ
คือผัวเจ๊เนี่ยโดนไปก่อนแล้วก่อนจะเป็นคลิปนี้เห็นไหมเห็นไหม
อาๆๆๆ ๆ นี่ถอย ถอยอย่างเดียวเลยอะ
ถอยอย่างเดียว
ค่ะ
ผัวโดนลุมก่อน
โอ๊ย ๆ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 
นี่เจ๊ก็รีบวิ่งเข้ามาเลย
ค่ะ
วิ่งเข้ามาตรงกลางดูสิฮะ
ฝ่าเข้าไปเลยนะ
โอ้โหใจเด็ดมาก
ฝ่าวงล้อมเลยอะ
โอ้โห
โอ้โฮ
ใจเด็ดคือไม่กลัวมีดไม่กลัวไม้เลยอ่ะ
ค่ะ
วิ่งเข้ามาเลยนะฮะเจ๊เมหรือว่านางสาววาสนาอายุสามสิบสองปีเนี่ยเป็นเจ้าของแผงรับซื้อทุเรียนส่วนผู้ชายสามีชื่อว่าณัฐพลเสื้อเขียวอายุสี่สิบปีถูกกลุ่มชายฉกรรจ์นับสิบครับซึ่งเป็นลูกน้องของนายหนูอายุสี่สิบหกปีพ่อค้าแผงรับซื้อทุเรียนอีกเจ้าบุกมาพร้อมกับอาวุธมาทำร้ายร่างกายปมมาจากอะไรก็แย่งกันซื้อทุเรียนนี่แหละฮะต้องบอกเลยว่าวินาทีนั้นเจ๊เมใจเด็ดจริงๆวิ่งเข้าไปช่วยสามีชนิดที่ไม่กลัวอะไรสามีนี่เลือดอาบไปแล้วเหตุการณ์เกิดขึ้นบริเวณแผงขายทุเรียนริมถนนสุขุมวิทขาเข้าอำเภอขลุงจันทบุรียี่สิบเก้าเมษายนสี่โมงเย็นหลังรับแจ้งเหตุครับตำรวจลงพื้นที่ตรวจสอบพบผู้บาดเจ็บสามคนด้วยกันก็คือเจ๊เมนี่แหละวิ่งเข้าไปห้ามก็เจ็บเหมือนกัน
ค่ะ
นายณัฐพลสามีเจ๊ก็เจ็บเหมือนกันนายหนูก็เจ็บเหมือนกันก็สั่งให้ทั้งสามคนเนี่ยไปรักษาแผลที่โรงพยาบาลก่อนสอบสวนเบื้องต้นจากเจ๊เมนะครับบอกว่าปมเหตุการทะเลาะวิวาทเนี่ยมาจากการแย่งกันซื้อทุเรียนฮะระหว่างร้านของเจ๊เมกับร้านของนายหนูคือช่วงเที่ยงวันเกิดเหตุครับเจ๊เมเนี่ยสั่งให้ลูกน้องอ่ะไปดูรถบรรทุกทุเรียนเดี๋ยวชาวสวนเขาจะมาขายปรากฏจังหวะนั้นมีรถบรรทุกทุเรียนของป้ามะนาว
ค่ะ
ขับผ่านมาลูกน้องของเจ๊เมก็เรียกป้ามะนาวป้ามะนาวมาจอดที่แผงของเจ๊เมหน่อยแต่ปรากฏป้ามะนาวเนี่ยจอดเลยฮะจอดเลยไปจอดที่หน้าแผงของนายหนูนายหนูก็เลยเสนอราคารับซื้อทุเรียนแต่ป้ามะนาวไม่โอเคกับดีลนั้นก็เลยไม่ขายให้จากนั้นป้ามะนาวก็ขับรถมาจอดที่หน้าแผงทุเรียนของเจ๊เมเจ๊เมเสนอราคาไปป้ามะนาวโอเคทั้งสองฝ่ายก็ตกลงซื้อขายทุเรียนสี่ร้อยโลเป็นเงินประมาณเกือบเกือบ
ค่ะ
สองหมื่น เหตุการณ์นี้แหละฮะทำให้ฝั่งของนายหนูไม่พอใจให้ลูกน้องเนี่ยเดินมาต่อว่าว่าเฮ้ยเจ๊ เสนอราคาตัดหน้ากันหรือเปล่าก็เลยมีปากเสียงกันจากนั้นช่วงเย็นของวันเดียวกันนายหนูพร้อมกับลูกน้องนับสิบก็พาพวกมาที่แผงของเจ๊เมแล้วก็เกิดเหตุการณ์ตามคลิปครับ
เขาตั้งใจจะจอดนี่อยู่แล้ว
อืมอืม
เขาตั้งใจจะจอดนี่แต่เขาเลยลูกน้องหนูก็เลยเขาก็เลยทางนู้นเขาก็คงไม่รู้ว่าเป็นลูกค้าหนูใช่แล้วทางนู้นน่ะหนูไม่รู้เขาให้ราคาเท่าไหร่ลูกน้องหนูก็เลยไล่มาตั้งแต่นู่นแล้ว
อืม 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 อ่า
แต่ว่าเบรกไม่ทันมาเบรกหน้าแผงเขา ลูกน้องหนูก็เลยให้ราคาไปแล้วยายเขาก็เลยขายที่นี่เพราะเขาบอกว่าเขาตั้งใจจะขายตรงนี้อยู่แล้วคือหนูมาแบบโดนแบบไม่ตั้งตัวไม่มีใครถ่ายอะไรเลยเขาบอกว่า
อืม อืม กำลังทำอะไรอยู่ลูก
หนูก็กำลังทำบัญชีแฟนหนูยืนหันหลังคัดทุเรียนอยู่
อืม
เขามาถึงเขาไม่ถามว่าเกิดอะไรขึ้น
เคยมีปัญหาอะไรกับใครไหม
ไม่เคย
อ่าเนี่
ก็มีกับ
เออ
ยฮะโอ้โหเจ๊สุดยอดเลยซึ่งข้อมูลนี้เนี่ยตรงกับคำให้การของป้ามะนาว
ค่ะ อา ๆ ๆ
ที่เป็นคนเอาทุเรียนมาขาย
ค่ะ
ป้าบอกตั้งใจจะเอาทุเรียนมาขายให้เจ๊เมนี่แหละแต่จังหวะนั้นขับรถเลย
อ้อ
เลยไปจอดหน้าร้านของนายหนูซึ่งนายหนูก็มาเสนอราคาให้แต่ป้าไม่ได้ขายให้แล้วก็ถอยรถกลับมามาที่ร้านของเจ๊เมแล้วก็เกิดการชกต่อยกันขึ้นเนี่ยนะฮะทีนี้เพื่อความเป็นธรรม
ค่ะ
นักข่าวเราก็พยายามสอบถามข้อมูลจากนายหนูบ้างแต่เจ้าตัวบอกว่าไม่สะดวกจะให้ข้อมูลนะฮะต้องการจะคุยกับตำรวจเท่านั้นเบื้องต้นครับตำรวจก็เลยบอกให้คู่กรณีไปแจ้งความที่โรงพักเพราะว่าตอนนี้เนี่ยต่างฝ่ายต่างก็บอกว่าอีกคนเนี่ยเป็นคนลงมือก่อนคือด้วยความเคารพจริงๆแต่คลิปเนี่ยมันมาตอนนี้
ค่ะ
เราก็ไม่เห็นตั้งแต่เริ่มนะว่าใครเป็นคนเปิดฉากก่อนแต่ที่เห็นเนี่ยก็ต้องไปว่ากันต่อนะฮะว่าจะเป็นทะเลาะวิวาททั้งสองฝ่ายหรือเป็นการทำร้ายร่างกายได้รับบาดเจ็บของฝั่งของที่ถูกทำร้ายหรือเปล่าตามคลิปอันนี้ก็ต้องไปว่ากันต่อ
ค่ะ ค่ะ อ๋อ เดี๋ยวเจ้าหน้าที่ก็ต้องดูว่ากันไปตามพยานหลักฐานด้วยนะคะ
เนาะ
แล้วก็ อะ ยังดีว่ามันก็มีคลิปมีอะไรต่างๆด้วยนะ
อืม
อะ เดี๋ยวรอติดตามกันคดีนี้นะคะ